อู้ขาใหญ่ครับ เอาพี่น้อง นี่ครับ พอน้ำตาลเปื่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเคี่ยวไปสักนิดนิดนึงครับพี่น้อง ไข่ก็จะพอดีพี่น้องเอาลองซิมเบิ่งพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายแฟนคลับสู่คุณสุขคนครับนี่ครับอยู่กับช่องครัวคุณตั๋วคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ครับโอ้ยเมนูนี่เด้อ เราเทียนครับพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดขาหมูพะโล้ครับพี่น้องขาหมูพะโล้นะครับอาจจะกินยากจังหน่อยนะพี่น้องนะมื้อนี้ครับ ครับนี่ครับก่อไฟเรียบร้อยดังไฟเรียบร้อยพี่น้อง ว่าจะเผาจังหน่อยเด้อก่อนอื่นครับ โอ้ขานี่ประมาณสัก ใหญ่อยู่ครับนี่ สัก 4-5 โลได้มั้งนี่นะครับ เป็นขาหมูขาหลังนะพี่น้องเด้อ นี่ขาหลังครับมันสิมีอีกแบบหนึ่งคือขาหน้าพี่น้อง ถ้าขาหน้าก็สิน้อยกว่านี้พี่น้องนะครับสังเกตคอเนี่ยมันก็สิสั้นกว่าขาหน้าพี่น้อง นะครับ ก็สิเผาให้มันลดไอ้ ขนครับขนนี่ ครับไอ้ขนที่ติดอยู่หม่องต่างๆที่เขาเจ้าขูดว่าออกบ่หมดพี่น้อง ออกจังน้อยครับกับลดความข้าวจังน้อยพี่น้อง ไปครับ เผาแบบเอาแบบพ่อขนใหม่นะพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ได้ซีเรียสว่าเดี๋ยวเผาโดนบ่ได้ครับเอาตามสมควรนะพี่น้องคือจังเฮาอันลาบไก่แล้วก็เอาไก่มา ไอ้นี่จักหน่อยพอหนังมันตึงๆพี่น้อง นะครับพอล้นครับ เอาไงคือบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าล้นเนาะพี่น้องเนาะ ออกประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นะครับเนื้อตึงๆนะครับ ขนนะโอ้หอมตัวละ หอมหนังใหม่ครับ เอาไปกระบวนการต่อไปพี่น้อง อู้ขาใหญ่ครับ ขั้นตอนการเผาเราก็สิไปใส่เครื่องเทศพี่น้องมีพริกไทยดำนะพี่น้องเด้อ พริกไทยดำครับรากผักชีตรงนี้รากผักชีแล้วก็กระเทียมพี่น้อง ครับเอาลงไปแล้วก็ตำสวะสะสวะสะแล้วพี่น้องครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่ครัวเป็นยังวะเนี่ยสั้นบ่ แม่ครัวกลับมาแล้วนะครับนี่เพิ่นบ่ได้แต่งหน้าก็เลยถ่ายหน้าเพิ่นบ่ได้ครับ ต่อไปนะครับพี่น้องเฮาก็ข้างหม้อจักหน่อยครับ แล้วก็เอาเครื่องปรุงที่เราตำตะกี้นะครับ ลงไปพี่น้อง แต่อย่าลืมนะพี่น้องเด้อให้หม้อใส่น้ำมันจักหน่อยครับขั้นตอนนี้เขาสิผัดเด้อพี่น้อง ผัดเครื่องปรุงครับ
ผัดเครื่องเทศ
เด้อเว้าผิดผัดเครื่องเทศพี่น้อง ข้างหม้อจักหน่อยพี่น้องแล้วก็เอาน้ำมันลงไปครับ เฮาสิผัดเครื่องเทศเด้อพี่น้องนะขั้นตอนนี้ครับ ผัดเครื่องเทศใส่กันนะครับ เพื่อสิเป็นเฮ็ดเป็นเครื่องพะโล้พี่น้อง นะครับ
เอาไฟลงอีกไหม
อุปกรณ์ผัดไฟนอนพี่น้อง ไฟมันแก่ไปนะครับ เอาพี่น้องผัดให้หอมครับ ตอนนี้บ่มีอย่างไร หอมหุยๆเนาะหอมพริกไทยดำครับ หอมแล้วก็เราสิใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับน้ำตาลปึกก็ดีนะพี่น้องนะอันนี้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวครับอันนี้เราบ่มีน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลปึกพี่น้องใส่จัก3ก้อนพี่น้อง ถ้าคำนวณเป็นช้อนกับประมาณสัก3ช้อนครับพี่น้อง3ช้อนโต๊ะเนาะ ผัดไปให้น้ำตาลมันเปื่อยสักหน่อยครับพี่น้อง ใส่น้ำลงไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับให้น้ำตาลมันละลายครับพี่น้อง นี่ครับ พอน้ำตาลเปื่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเคี่ยวไปสักนิดนึงครับพี่น้อง น้ำตาลก็จะเปื่อยจังซี่ครับพี่น้องต่อไปเราเอาขาหมูลงเลยครับ ขาหมูที่เราเผาเด้อพี่น้องนะปุ๊บลงไปนะครับ ปุ๊บนะ
บ่ล้ม
ผมว่า อาจจะไงนะจักหน่อยพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราเอาขาหมูลงไปแล้วก็เราสิใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อเอาซำนี้นะครับ ต่อไปก็เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง ให้ท่วมขาหมูเลยครับ เติมไปสักเกือบเต็มหม้อพอละ ครับ ค่อยๆเทเลยพี่น้องระวังเฟียดครับ ครับคมขาหมูลงจักหน่อยพี่น้องเอาปิดฝาหม้อครับ แล้วก็เร่งไฟอ่อนๆนะครับอ่อนๆนี่ครับไฟอ่อนๆสักหน่อยแล้วก็ตุ๋นไปประมาณสัก30 นาทีก่อนนะพี่น้องนะครับแล้วก็พลิกเบิ่งอีกทีหนึ่งครับอาจจะพลิก กลับไปกลับมาของขานี่ก็ได้ครับหรือว่าเอาตามความพอใจของท่านนะครับ อันไหนเปื่อยก็เอาประมาณนั้นนะพี่น้องเพราะว่าไฟมันอาจจะบ่เท่ากันครับพอน้ำเดือดบุ๊บๆอย่างนี้นะครับฟดบุ๊บๆอย่างนี้เราปรุงครับ ใส่ไม้พิเศษครับไม้พะโล้ครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปพี่น้องใส่ข่าลงไปจักหน่อยครับ ข่าได้พี่น้องนะข่าแก่ๆก็ได้ครับนี่ ต่อไปนี่ขาดบ่ได้ครับ เห็ดหอมครับเห็ดหอม เห็ดหอมอัน เสนามเด้อพี่น้องนะอันนี้เห็ดหอมแห้งครับ ซื้อมานะครับ ก็สิใส่เห็ดหอมแห้งเพราะว่ามันดอกใหญ่พี่น้องนะครับถ้าเห็ดหอมธรรมดามันดอกเล็กนะครับอยากกินดอกใหญ่ๆตรงๆพี่น้อง
ไข่
ต่อไปครับไข่ครับ
ไข่ใส่กับ
ใส่ซอสดำเด้อพี่น้องนะซีอิ๊วดำนั่นเองนะครับ ใส่ไปเลยครับพี่น้องอุ้ยหอมซีอิ๊วดำเนาะ คิดเห็นจังซี่ก็อยากข้าวผัดพุ่นเด้พี่น้อง
ซีอิ๊วดำก็ใส่ไปเลย
นะครับ ทีเดียวก็จงลางลงไปครับน้ำก็สิสีสัน ต่อไปครับซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวใส่จักหน่อยนะพี่น้องจังมันสัก 2-3 ฝาครับว่ากันไปนะครับเพราะในเครื่องปรุงที่เราผัดอาจสินัวไปแล้วพี่น้อง ต่อไปครับ อันนี้ซอสหอยนางรมพี่น้อง ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่จักช้อนตวงช้อนโต๊ะก็ได้นะพี่น้องเอาตามชอบครับพี่น้อง โอเคนะครับบัดนี้ ตบท้ายด้วยเกลือหรือน้ำตาลนะครับหรือรสดีนะครับใส่ลงไปเลยพี่น้อง นะครับว่ามีตายตัวเลยพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ผงนัวครับรสดีครับ โอเคครับถึงขั้นตอนนี้แล้วก็เอาเสียไปตุ๋นต่อพี่น้องตุ๋นต่อจนกว่ามันจะเปื่อยสักหน่อยครับเอา สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ไฟเด้อพี่น้องเด้อมันไฟดีก็โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ดูวิธี ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับพี่น้องครับ จะได้ที่แล้วครับต้มมาตั้งแต่ประมาณสักบ่ายโมงพี่น้องตอนนี้ก็จะเกือบ5 โมงแลงนะครับ3 ชั่วโมงกับ4 ชั่วโมงมาครับปดบุบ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  อยู่พาพี่น้องเบิ้ง โอ้ น้ำบกแล้วพี่น้อง เติมน้ำมั้งเหรอไอ้ขั้ว โอ้สุกแล้วครับ เปื่อยดีครับพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งหนังเบิ้งหนังครับ โอ้ยยุ่ยดีดีเพีย ไข่ก็ทำพอดีพี่น้องเอาลองซิมเบิ้งพี่น้อง น่าจะได้ที่แล้วครับมันฟดบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับเลยพี่น้อง โอเคโอเคพี่น้องโอเคครับ มามามาพี่น้องมาเนี่ยเดี๋ยวใส่ผักชียังไงครับใส่ผักชีเดี๋ยวปรุงเลยพี่น้องได้ทีแล้วครับมาเสียบๆกับครูตั๋วครับพี่น้องครับ